สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ปั้นเคสนะฮะ ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะไม่สบายนั่นแหละทำไมหายไปนาน ก็ วันนี้จะมาเล่นเพลงเบสบอลนะครับ เบสบอลแบบใหม่นะ ด่าอะไรดีวะ อันนี้แล้วกันไม่เคยเล่นด่านนี้ มา
3, 2, 1, go!
เพลงสุดท้ายที่ผมจะเล่นในคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือ The End นะฮะ ซึ่ง The End ผมจะเล่นเป็นแบบใหม่ แล้วก็ผมปรับปุ่มเป็น ASJK เรียบร้อยนะครับ ผมถนัดกว่า มา
3, 2, 1, go!
ท่านผู้ชมอยากฟังเสียงคีย์บอร์ดหรือเปล่าไม่ ถ้าท่านผู้ชมอยากฟังอ่ะ มา ผมซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วโว้ย คีย์บอร์ดใหม่เสียงดีขึ้นเยอะเลย โอ้พลาด ท่อนใหญ่มาละ ผมเคยพลาดเพลงนี้ไปเยอะสุด18ตัว โอ้15โอ้17ตัวไม่ โอเคทุกคนสถิติใหม่ เยี่ยม เยี่ยมเลย เย้ เย้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ แต่ต้องซื้อท่าก่อนดีกว่า ผมซื้อท่ากันดีกว่า หาท่าแป๊บนึง วันนี้ก็เอ็กเซนไปเป็นไง แยกไหม เขาไปรัดหัวลอยได้ เคเบิลขาวนี่ โอเค ทุเรศจัด แต่ว่าตังค์ไม่พอที่ทั้งนั้น เอ็นเนโก เนกุสะ ผมขี้เกียจฟาร์มเยอะ ง่ายๆเลย พอแพ็กแมนนี่เป็นยังไง แทงแมนซื้อได้โซโล่นี่เป็นยังไง โซโล่ลอยได้เลยเนโกฟรีก เคอริวโคโค่เหรอ เคอริวโคโค่ เล่นแถบอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะ
Three, two, one, go!
ก็จบไปแล้วกับเพลง Thunderstorm นะครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมลาเพียงแค่นี้แหละครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้ ออกร้องไม่ได้ โอเค ได้แล้ว